Oh no, yeah. Going non-stop.
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนโรงเรียนแม้นศรีกรุงเทพนะคะสำหรับคนที่เรียนภาษาเกาหลี สิ่งที่ควรรู้อย่างหนึ่งก็คือภาษาเกาหลีมีระดับความสุภาพนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 2 ระดับใหญ่ ๆ ก็คือคำพูดสุภาพหรือว่าโนพิมมัน กับคำพูดไม่สุภาพหรือว่าพันมัน ไปดูกันเลยนะคะว่ามีจุดสังเกตแล้วก็ความแตกต่างยังไงนะคะ
โดยทั่วไปคำพูดสุภาพหรือโนพิมมันจะใช้พูดกับผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าเรา หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าเรา ส่วนคำไม่สุภาพหรือว่าพันมานนั้น เราจะใช้พูดกับเพื่อนๆ พูดกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเรา หรือใช้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเราก็ได้นะคะ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างโนพิมมันกับพันมานนะคะ ในภาพนี้ทางด้านซ้ายมือผู้หญิงเสื้อสีส้มพูดว่าออดีคาเซล ส่วนทางด้านขวามือพูดว่าออดีคะ ทั้งสองประโยคนี้มาจากคำว่าออดีแปลว่าที่ไหน กับคาดาแปลว่าไป แปลโดยรวมก็คือไปไหนเหมือนกัน แต่คาเซโยของประโยคในรูปซ้ายมือ มาจากคาดาที่แปลว่าไป บวกกับไวยากรณ์เซโยอือเซโย ซึ่งในที่นี้ทำหน้าที่เป็นไวยากรณ์แสดงการยกย่องผู้อื่น ในภาพผู้หญิงเสื้อสีส้มถามผู้ชายที่ดูมีอายุมากกว่าว่าออดีคาเซโอแปลว่าไปไหนหรอคะ เป็นนพิมมานนะคะ ก็คือคำพูดสุภาพนั่นเอง ส่วนภาพทางด้านขวามือนั้น ผู้หญิงเสื้อสีส้มถามกับเพื่อนว่าออดีคะแปลว่าไปไหน อันนี้เป็นพันมานนะคะ หรือว่าคำพูดไม่สุภาพนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อมา ภาพทางด้านซ้ายมือ ผู้ชายพูดกับผู้หญิงที่ส่งของให้ว่าโคมาวโยแปลว่าขอบคุณครับ อันนี้เป็นคำสุภาพนะคะ ส่วนภาพทางด้านขวามือ ผู้ชายพูดกับผู้หญิงว่าโคมาวอแปลว่าขอบใจ ทั้งโคมาวโยและก็โคมาวอต่างก็มีความหมายถึงการขอบคุณทั้งคู่ จุดสังเกตในตัวอย่างข้อนี้ก็คือโคมาวโย อันนี้เป็นนบพิมมาน เมื่อเราตัดโยทิ้งไป เหลือแค่คำว่าโคมาวอคำนี้จะกลายเป็นพันมานหรือว่าคำไม่สุภาพเลยนะคะ อาจารย์มีตัวอย่างอื่นๆมาฝากด้วยนะคะ ตัวอย่างคำว่ากิน กินเนี่ยรูปสุภาพใช้คำว่ามกโย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปพันมานหรือว่าไม่สุภาพก็กลายเป็นมกอ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษคือคำว่ามีอันเฮโออันนี้เป็นรูปสุภาพ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปไม่สุภาพก็คือมีอันเฮ นอกจากนี้ยังมีกรณีที่เวลาจะพูดแบบสุภาพเราต้องใช้แบบหนึ่ง ถ้าเกิดพูดในรูปไม่สุภาพเนี่ยจะใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าใช่ หรือว่าคำว่าครับ หรือว่าคำว่าค่ะนั่นเองนะคะ ถ้ารูปสุภาพเราจะพูดคำว่าเน หรือว่าเย แต่ถ้าเป็นรูปพันมานรูปไม่สุภาพ เราจะพูดคำว่าอืม ตัวอย่างอันต่อมานะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นรูปสุภาพก็คือคำว่า안녕하세요แต่ว่าถ้าเป็นรูปพันมานเราใช้คำว่า안녕 ต่อมานะคะ ลาก่อน อันนี้คือคำพูดคนที่ยังอยู่ คนที่เป็นคนอยู่เนี่ยพูดอวยพรคนที่ไปนะคะ พูดว่า안녕히 가세요แต่ถ้าเกิดเป็นรูปพันมานจะกลายเป็น잘 가ต่อมานะคะคำว่าลาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้คนไปเป็นผู้พูดอวยพรให้คนอยู่นะคะ ก็จะเป็น안녕히 계세요อันนี้เป็นรูปสุภาพ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปพันมานรูปไม่สุภาพก็คือ잘 있어การใช้นบพินมานคำสุภาพ แล้วก็พันมานคำไม่สุภาพเนี่ยต้องดูว่าเราใช้กับใครนะคะ เราต้องดูแบบนี้ก็จริง แต่ว่าในเวลาที่เรานำไปใช้จริงๆเนี่ย ถึงอีกฝ่ายจะอายุน้อยกว่า แต่ว่าเป็นการเจอกันครั้งแรก หรือว่าเป็นคนที่เราไม่สนิทคุ้นเคยด้วย เราควรใช้คำพูดสุภาพจะเหมาะสมกว่านะคะ ส่วนในกรณีของคำไม่สุภาพนั้น บางครั้งเราก็ใช้กับผู้ที่มีอายุมากกว่าเราได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสนิทสนมระหว่างผู้ฟังกับผู้พูดเป็นสำคัญนะคะ
ถ้าพอเข้าใจเรื่องระดับความสุภาพของภาษาเกาหลีนะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจภาษาเกาหลีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh no. Yeah. Going non-stop. 흔한 너 말도 안 되잖아 그지?